ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับวันนี้ก็ได้รับแล้วนะครับสำหรับหัวฉีด หก เจ นะครับก็คือหัวฉีด หก รูนะครับ J นะครับก็คืออัตราการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีนะครับต่อการฉีด หนึ่งร้อย ครั้งนั่นเองนะครับเราเอามาใส่ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ลูก ห้าสิบสอง หรือว่าเบอร์ สองร้อย นั่นเองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งเดิมที่ใส่หัวฉีด standard นะครับรถเปลี่ยนโหมดเองอันเนื่องมาจากความร้อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ส่วนผสมบางเราก็ใส่หัวฉีด เอ็ม เอส เอ็กซ์ เข้าไปนะครับก็ขับขี่ได้เป็นปกติแต่หัวเทียนนะครับก็มีสีที่นะครับต่างจากสีขาวอยู่นะแต่ว่ามันยังไม่เป็นที่พอใจของกระผมเองนะครับอยากได้สี แดงๆส้มๆเข้มๆขึ้นมากว่านั้นนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับเอา หัวฉีดนะครับเป็นแบบแต่งนะครับขนาด หก เจ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ต่อการฉีดน้ำมันหนึ่งร้อยครั้งนะครับเอาละนะครับวันนี้ทั้งวันนะครับเราก็จะอยู่กับการ reset นะครับรถคันนี้ให้ได้หัวเทียนที่สีถูกใจ